สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้อยู่กับเอิญนะคะคัดรถสวยเกรด A นะคะ อยู่แถวมีนบุรี วันนี้จะมาแนะนำตัวรถเป็นคันนี้เลย Honda Civic FC 1.8 ปี 2019 นะคะ ราคาของคันนี้ยังไม่มานะคะ เพราะว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ถ้าเกิดราคามาแล้วจะแจ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวพามาชมตัวรถของคันนี้รอบคันกันเลยค่ะ สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ มาพร้อมทะเบียน1ขอไข่ชกเชอ8368 ป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ตัวรถถือว่าสภาพสวยจริง ๆนะคะ ได้รถสีบรอนซ์เงินดูแลง่ายรักษาง่ายนะคะ ที่สำคัญทำความสะอาดก็ง่ายด้วย ใครที่กำลังมองหาตัวรถมือสองไว้ใช้งานอยู่นะคะ เพราะว่าข้อดีนะคะ คือราคาถูกนั่นเอง อยากจะนัดเข้ามาดูรถหรือมา test ขับนะคะ เข้ามาโทรนัดหมายกับเอิญได้เลยนะ ตัวรถคันนี้มาพร้อมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime มาให้นะคะ เรียบร้อยพร้อมกับตัวกระจังหน้าที่เป็นโครเมียม ตัวไฟไม่แตกไม่ชำรุดไม่ร้าวแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าเป็นเส้นใหญ่ๆหนาๆพร้อมโลโก้ของ Honda อยู่ตรงกลาง มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ กรอบของดวงไฟก็จะเป็นคาดด้วยโครเมียม เงาๆแบบนี้เลยนี่ สวยเดิมนะคะ ด้านข้างของตัวรถหรือว่าด้านแก้มก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะ ที่แก้มตัวรถมาให้เรียบร้อย ได้ยางใหม่ด้วย เป็นยางปี 2021 สัปดาห์ที่ 44 นะคะ ล้อแม็กเป็นสีเทา ล้อแม็กเป็นสีเทาดำนะคะ พร้อมกับหัวน็อตนะคะ 5 รูแบบนี้เลย บอดี้คือสวยจริง สภาพคือดีจริงนะ นี่ โช้คนะคะ ด้านในเป็นโช้คเดิมๆเลยด้วย นี่ เดี๋ยวทำความสะอาดรับรองว่าใหม่กริบกว่านี้แน่นอนนะคะ เรามาดูฝั่งด้านนี้กันบ้าง ตัวรถนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดตั้งมาให้เรียบร้อย ติดคิ้วกันสาดนะคะ ของตัว Civic มาให้นะคะ รอบคันพร้อมกับตัวกระจกของตัวรถ ก็เป็นกระจกเดิมๆ มีโลโก้ของ Honda นะคะ อยู่ที่กระจกแบบนี้เลย ที่จับประตูรถเป็นในส่วนของโครเมียม มีตัวเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมาให้เรียบร้อย พร้อมกับตัวกระจกที่ 2 ก็เดิมๆนะคะ Honda ที่จับเป็นโครเมียมเลย เรามาดูตัวยางเส้นที่ 2 และล้อแม็กกันด้วยล้อแม็กนะคะ ไม่มีร่องรอยของการเกิดฟุตบาทเลย มาพร้อมกับตัวโช้คด้านหลังนะคะ ก็เป็นโช้คเดิมๆเช่นเดียวกัน นี่ ยางนะคะ เป็นยางปีใหม่เลยนะคะ ปี 2021 นั่นเอง ไปเป็นยางนะคะ ปี 2021 สัปดาห์ที่ 44 ด้วย นี่ ตัวซีลนะคะ เรียบสนิทกันเลยนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นนะว่าไม่มีชนท้ายหนักมาแน่นอน รถที่ได้เข้ามาเป็นรถคัดเกรด A นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้เพราะว่าที่นี่ไม่รับเข้ามาแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับด้านท้ายที่เป็นตัว iVTEC นะคะ อยู่ครบ มีสปอยเลอร์หลังติดตั้งมาให้เรียบร้อย ด้านท้ายของตัวรถมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ ไฟเบรกดวงที่ 4 มาให้นะคะ ครบเครื่องครบจบมากๆ ตัวไล่ฝ้าอยู่ครบนะคะ พร้อมกับตัวกระจกด้านหลังก็มีโลโก้ Honda อยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน นี่ มีเซ็นเซอร์นะคะ ช่วยในการถอยทั้งหมด 2 จุดของตัวรถนะคะ แล้วก็มีไฟทับทิมด้านท้าย ด้านท้ายก็จะมีตัวโครเมียมนะคะ คาดมาให้เรียบร้อย เรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า นี่เลย มีกล้องมาให้ด้วยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้มีกล้องด้านท้ายมาให้ มาพร้อมแผ่นกันความร้อนด้านในนะคะ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้เลย เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆ ตัวซีลนะคะ ทุกจุดนะคะ กดไปมีรอยเล็บนะคะ พร้อมกับตัวด้านหลัง นี่หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเลย หัวน็อตนะคะ เมื่อสักครู่ด้านซ้ายเรามาดูด้านขวา หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดนะคะ ทุกจุดอยู่ครบแบบนี้เลย ให้ลูกค้าได้มั่นใจนะคะ ว่ารถที่ได้เข้ามาเป็นรถสวยจริง เม็ดอาร์คนะคะ ด้านหลังสวยเดิมมากๆเรามาดูนะคะ มีถาดรองด้านท้ายมาให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้ ถาดรองด้านท้ายนะคะ มีมาให้เรียบร้อย ด้านหลังของคันนี้มียางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงนะคะ ติดตั้งมาให้พร้อมกับตัวนี้เลย นี่ทางมะพร้าวด้านหลังนะคะ เม็ดอาร์คเรียงกันนะคะ สวยๆแบบนี้ ไม่มีชนท้ายหนักแน่นอน รถคือสวยพื้นที่ด้านหลังที่เก็บสัมภาระก็เยอะมากๆเลยสำหรับตัวรถที่เป็น Honda Civic FC นะคะอ่ะเรามาดูตัวยางนะคะ เส้นที่ 3 กันบ้าง ยางเส้นที่ 3 นะคะ ก็มาพร้อมกับตัวยางปี 2021 นะคะ พร้อมกับตัวรถที่จะได้เป็นล้อแม็ก ล้อแม็กเป็นสีเทาดำพร้อมหัวน็อต5รูแบบนี้เลย โครงสร้างของตัวกระจกนะ Honda อยู่ครบนะคะ อยู่ครบทุกจุดเลยนะของตัว Honda พร้อมกับตัวนี้เลยเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกนะคะ ใช้ได้ทั้งฝั่งของคนขับ แล้วก็คนนั่งด้วย มีกล้องนะคะที่ด้านข้างนะคะ ช่วยในการมองเห็นด้วยให้กับลูกค้านะ นี่มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดตั้งให้เรียบร้อย Honda อยู่ครบแบบนี้เลยนะคะป้ายภาษีหน้ารถนะคะ ก็ต่อให้เรียบร้อยนะคะ หมดอีกทีก็ปีหน้าไปเลยอ่ะเรามาดูตัวยางเส้นสุดท้ายเส้นที่ 4 กันบ้าง ยางเส้นสุดท้ายเส้นที่ 4 นะคะ ก็เป็นยางปี 21 เช่นเดียวกันนะคะ สัปดาห์ที่ 44 นะคะ พร้อมกับตัวล้อแม็กที่ไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาท เป็นรถที่ดูแลมาดีนะคะ จากเจ้าของคนเดิมนั่นเอง นี่ ตัวซีลนะคะเรียบสนิทกันแบบนี้นะคะ ไฟเลี้ยวไม่แตกไม่ชำรุดนะ นี่เลยตัวซีลนะอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยนะ เดี๋ยวพาลูกค้านะคะไปดูในส่วนตัวภายในตัวรถนะคะของคันนี้กันบ้างว่าความกว้างพื้นที่ด้านในเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ในส่วนของพื้นที่ด้านในคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวออปชั่นภายในถือว่าเยอะมากๆ มีกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเรือนกระจกเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกนะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อย ตัวบานเลื่อนนะคะ ช่วยในการล็อกกระจกก็ติดตั้งให้เรียบร้อย กระจกเป็นออโต้ฝั่งคนขับ แล้วก็คนนั่งมาพร้อมกับตัวด้านหลังที่ไม่ใช่ออโต้นี่ค่ะ มาพร้อมกับตัวที่เปิดด้านท้ายด้านหลังนะคะ ควบคุมการใช้งานนะคะ เป็น Engine Start ควบคุมจากรีโมทนั่นเองพวงมาลัยนะคะ พร้อมออปชันทั้งสองฝั่งนะคะ เป็น multifunction ทั้งสองฝั่งของตัวรถเลยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องก็ได้เช่นเดียวกัน นี่ เบาะหนังด้วยเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ปรับไฟฟ้าด้วยเลยเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้านะคะ พร้อมกับตัวเบาะที่จะได้นะคะ สวยๆ สภาพเดิมๆแอร์แบ็กอยู่ครบทุกจุด เดี๋ยวเรามาลองนะคะ นั่งด้านในกัน นี่ เราสตาร์ทรถให้ดูเลยนะคะว่าออปชันมีอะไรมาบ้าง นี่เลยเลขไมล์เพียง 68,000 นะคะ 82 กิโลเมตรเท่านั้น 68,082 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ หน้าปัดเป็นแบบดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลย นี่ กล้องนะคะ ช่วยมองด้านข้างของตัวรถนะคะ เพื่อในการขับขี่นะคะ ค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็สะดวกแล้วก็สบายจริงๆ นี่ กดควบคุมนะคะ หรือว่า นี่ตัว R นะคะ ช่วยในการถอยมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ มีกล้องด้านหลังมาให้ด้วยพร้อมเซ็นเซอร์ ช่วยในการถอยก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน เรามาดูออปชันตัวอื่นกันบ้าง อ่ะ เดี๋ยวลองปิดก่อน โอเค อันนี้คือปิดแล้วนะคะ แอร์ปรับออโต้นะ มาพร้อมจอนะคะ เป็นจอทัชสกรีนเรียบร้อยเลย พร้อมกับตัว ใช้เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่ตั้งแอร์เป็นออโต้ก็ได้ ตั้งแอร์ออโต้ได้เลยนะคะ อยู่ที่ลูกค้าตั้งนะ นี่หน้าปัดเป็นแบบดิจิตอลนะคะ เรามาดูกัน โหมดโทรศัพท์ก็มีนะคะ หรือว่าจะเป็นโหมดอื่นๆนะคะ ก็มีเช่นเดียวกัน นี่ Audition ไม่ใช่ค่ะ Audio นะคะ ก็มี ก็เป็นในส่วนของตัว FM AM นะคะ นี่ ทุกจุดใช้งานได้ปกติ พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ power ด้วย พวงมาลัยถือว่านิ่มมากๆสำหรับตัว Honda คันนี้นะ นี่ มาพร้อมตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำเลย เพดานด้านบน ไม่ช้ำไม่มีอันอักขระใดๆนะคะ ถือว่าสภาพสวยจริง ไฟส่องแผนที่ด้านบนติดตั้งให้เรียบร้อย พร้อมกับตัวนี้เลย นี่ที่บังแดดนะคะ ที่มีในส่วนของตัวกระจกมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน ทั้งฝั่งของคนขับและก็คนนั่งเลย สะดวกสบายนะคะ มาดูพื้นที่ด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังตัวรถนะคะ มาพร้อมเบาะที่จะได้เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกัน มีที่อิงไหล่นะคะ ติดตั้งมาให้ ด้านในของตัวรถเรียบร้อย พร้อมกับตัวรถนะคะ ถ้าเกิดลูกค้ามีเด็กเล็กนะคะ ก็สามารถติดตั้งคาร์ซีทได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ของตัวรถไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือว่าด้านขวานี่เลย สะดวกสบายแน่นอนนะคะสำหรับตัวรถคันนี้เอาไว้ใช้งานนะคะ ใครที่กำลังมองหาหรือว่าชอบใจอยากได้ FC คันนี้อยู่ก็แนะนำนะคะ ถ้าเกิดราคามาแล้วจะแจ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะ เพราะว่าตัวรถคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆรีบมาอัปเดตให้กับผู้ลูกค้าได้รับชมก่อนเลย เดี๋ยวเปิดตัวห้องเครื่องนะคะ ของคันนี้ให้ลูกค้าได้ดูกันเลยดีกว่าว่าห้องเครื่องของคันนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็มี ออปชันตัวไหนเพิ่มมาไหมเราไปดูกันเลยดีกว่า ไปกัน
พาลูกค้านะคะมาดูในส่วนตัวห้องเครื่องของคันนี้กันเลยดีกว่า body ของตัวรถนะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์นะคะให้ Honda เลยนี่ ตัวเครื่องเป็นเครื่องของ Honda นะคะ 1.8 นั่นเอง มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องเดิมๆไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นแล้วก็มั่นใจด้วย มาพร้อมกับหัวน็อตที่ไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดแบบนี้เลยนี่มาแต้มสีจากโรงงานสติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดนะคะ พร้อมกับตัวฝากระโปรงนะ ฝากระโปรงตัวรถนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดแบบนี้ สติกเกอร์มอกก็อยู่ครบ ไม่ว่าจะเป็นเลขตัวรถนะคะ ก็ยังอยู่ครบให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าฝากระโปรงหน้าก็เป็นฝากระโปรงเดิมๆเช่นเดียวกันนี่
โครงสร้างเดิมๆนะคะ หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอด มาร์กแต้มสีจากโรงงานก็อยู่ครบนะคะ แบตเตอรี่คันนี้ได้เป็นแบตเตอรี่ของ GS นั่นเอง นี่สภาพโดยรวมคือสวยมาก สำหรับตัวเครื่องนะ แล้วก็บอดี้รอบคันด้วย สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจออกรถ Honda Civic FC ปี 19 คันนี้นะคะ เครื่อง 1.8 สนใจสามารถติดต่อหาเอิญผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 ได้เลย แอดไลน์หาเอิญเบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ ทักมาสอบถามเรื่องการออกรถและก็เงื่อนไขได้นะ ตัวรถคันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ปีใหม่ไปด้วยนะคะ ปี 2019 ถ้าราคามาแล้วจะแจ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ เนื่องจากเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะรีบมาอัปเดตให้ลูกค้าได้รับชมก่อนใครสำหรับคลิปนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวพามาชมนะคะ ตัวรถคันอื่นๆเพิ่มเติมติดตามเอิญไว้นะ ไว้เจอกันคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ